สวัสดีครับ
วันนี้จะไปไหนกันคะ
ไป โรงเรียนครับ
ไปโรงเรียน แล้ววันนี้จะเป็นการไปโรงเรียนวันแรกนะคะ ซึ่งจะเรียนครึ่งวัน แล้วเดี๋ยวคุณแม่จะไปส่งหนูที่โรงเรียนให้หนูอยู่กับคุณครูและเพื่อนๆ หนูอยู่ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้นะคะ และโรงเรียนมีอะไรบ้าง ภูมินะคะ
ว่าไงมีคุณครู
มีคุณครูแล้วมีอะไรอีก
เพื่อน
มีเพื่อนๆนะมีอะไรอีก
ขนม
มีขนม หนูอยากไปหรือยังคะ
อะไรอะค่ะ
อยากไปแล้วค่ะ
นั่งคันจิ้งด้วย
ต้องนั่งคาร์ซีทด้วย อ้าว แล้วไม่นั่งได้ไหมอะถ้าเกิดขึ้นรถอะ
นั่งด้วย
เราต้องล็อกเปล่า
ลุก
ต้องล็อกใช่ไหมคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปโรงเรียนกันแล้วนะคะ วันนี้จะไปโรงเรียนวันแรกค่ะ โอเค บ๊ายบาย เตรียมอนุบาล เรียบร้อยแล้ว ส่งตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ปิ๊บเลยค่ะเดวา แล้วก็
ห้องไหน
ล้างมือห้องต่อ2ค่ะ
ถูเลยค่ะ
ถูๆเลยค่ะ
ครูช่วยไปก่อนนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่
นะคะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณแม่มารับนะคะ ตอนเที่ยงนะ โอเค ไปกับคุณครูได้เลยไหมคะ
คุณหนูนะ เดี๋ยวคุณแม่ให้มาเล่นแป๊บหนึ่งก็มารับต้นค่ะ วัดอุณหภูมิก่อนนะคะ
ไปเลยค่ะ
เอาน้องวัดอุณหภูมิก่อน
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ไปเลย